นวัตกรรมด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์
แนวคิดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ให้มาลองเรียนแบบแนวคิดแบบนี้ดูนะครับวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยผมภูมิใจแทนนักศึกษานะครับที่มาเลือกเรียนวิทยาลัยนี้ไม่ได้ผิดหรอกขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาปีสี่ไปก่อนเลยนะครับว่าท่านจะถูกแย่งตัวไปทำงานแล้วก็ปีสองปีสามเนี่ยก็นะครับก็จะดูตามพี่นี่แหละ นะครับวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมีคณาจารย์คณาจารย์เนี่ยเก่งๆนะครับอย่างนี้นะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ยังหนุ่มเลยเป็นศาสตราจารย์นะครับ
ก็คือเรามีใช้ เอ ไอ นะครับมาการพิจิตว่าผู้ทดสอบมีความเสี่ยงเป็นพาร์กินสันไหมครับผมรู้สึกประทับใจมากครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างใช้สมองแล้วก็ทำแก้เล่มรายงานมาเยอะมากอย่างแรกผมว่าถ้าใจเราพร้อมทุกอย่างก็สามารถเป็นไปได้ครับผม
ระบบควบคุมเครื่องมือช่วยผ่าตัดของหุ่นยนต์ดาวินชีนะครับ พวกผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้พัฒนาโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มันคุ้มค่ามากครับ ได้ทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง ด้านการควบคุมหุ่นยนต์ หรือส่วนเครื่องมือช่วยผ่าตัดของหุ่นยนต์ดาวินชี ดีใจมากครับที่ได้รางวัลนี้ เรียนชีวการแพทย์ก็เตรียมตัวพวกเกี่ยวกับพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ชีววิทยา แล้วก็เคมีครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ เรียนได้ครับง่าย อยู่ที่ความตั้งใจและความพยายามครับ
Okay.
จัดทำโครงงานเครื่องเลื่อยกระดูกสำหรับงานพยาธิวิทยาค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้รางวัล เพราะว่าเป็นรางวัลที่เราทุ่มเทกันมากๆ ดีใจมากที่ได้รางวัล แล้วก็เป็นรางวัลส่งท้ายสำหรับการจบปีสี่ด้วยค่ะ อยากให้น้องๆลองมาดูนะคะ คณะนี้ก็เป็นคณะที่เปิดโอกาสให้หลาย ๆ อาชีพได้สำหรับใครที่ชอบในทางการแพทย์ชอบในทางวิศวะก็สามารถเข้ามาลองคณะนี้ได้ค่ะ
ก็ผลงานเรานะคะเกี่ยวกับผู้ป่วยฟอกเลือดค่ะ ถ้ามีการรั่วซึมของเลือดก็คือจะแจ้งเตือนระบบที่เราทำค่ะ
ภูมิใจเขาว่ารู้สึกว่าทั้งเทอมนี้หนักมากค่ะ แล้วก็ผลงานก็ออกมาตามที่พยายามด้วย
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในเพื่อนๆมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ ไม่เครียด
เราจะได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ไม่เคยเจอก็ได้ความรู้มาก ๆ เลยค่ะ